สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง ในเดือนกันยายนปี 2022 ข่าวเรื่องที่คุณตาขายน้ำหวานในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีนเลิกขายของ ติดอันดับ Hot Search ในประเทศจีน คุณตาขายน้ำหวานเป็นชายชรา ที่ขายน้ำหวานริมทางอยู่ในเมืองอู่ฮั่น แก้วละ2หยวนหรือ 10 บาท เติมได้ไม่อั้น เป็นเช่นนี้มาตลอด 17 ปี สื่อและชาวเน็ตเรียกเขาว่าคุณตาใจบุญ แต่แล้วการบูลลี่ทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันกลับทำให้คุณตาขายน้ำหวาน ที่ยืนหยัดมา 17 ปี ไม่ออกมาขายของอีกต่อไป โดยแปะป้ายไว้ว่า อายุมากแล้ว แค่อยากใช้ชีวิตอย่างสงบ และถูกบีบให้กลับไปอยู่บ้านเกิด คุณตาขายน้ำหวานที่เดิมทีเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน มีเรื่องอะไรกันที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจ วันนี้เราจะมารวบรวมประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเมื่อไม่กี่ปีมานี้ มาลองดูกันว่า ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน การบูลลี่ทางไซเบอร์ที่มีต้นทุนเป็นศูนย์ สามารถทำลายชีวิตคนธรรมดาได้อย่างไร เราขอเริ่มต้นจากเรื่องของคุณตาขายน้ำหวาน คุณตาขายน้ำหวานเป็นชื่อเรียกที่ชาวเน็ตเรียกชายชราที่ชื่อเชียหยงอัน ตอนนั้นเขาอายุ 67 ปี ขายน้ำหวานริมทางมา 17 ปีแล้ว ทุกคืนเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์นำเอาน้ำแร่และเครื่องดื่ม รวมทั้งถังเก็บความร้อนขนาดใหญ่ 8 ถัง ออกเดินทางจากบ้านมาตั้งแผงขายตรงเวลาตอน 3 ทุ่มครึ่ง บริเวณเยื้องกับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอู่ฮั่น เขาขายน้ำหลากหลายชนิด มีทั้งน้ำถั่วแดง น้ำถั่วเขียว น้ำสาลี่ ชาข้าว และอื่นๆรวม 8 ชนิด ทุกแก้วราคา 2 หยวน ให้ปริมาณเต็มแก้ว เรียกได้ว่าใจดีมาก ทุกครั้งที่ตักขายแต่ละแก้ว เขาก็จะย้ำกับลูกค้าเสมอว่า สามารถเติมได้ฟรี บนแผงยังมีป้ายขนาดใหญ่ เขียนกำกับไว้ด้วยว่า ดื่มน้ำเปล่าฟรี ในยุคสมัยที่ทุกอย่างราคาสูงขึ้น แต่เงินเดือนกลับไม่สูงขึ้นเช่นนี้ น้ำหวานของเชี่ยหยงอันก็ยังขายราคาเดิมอยู่ ความจริงแล้ว เขาก็ไม่ได้มีชีวิตที่ร่ำรวย เขากับภรรยาอาศัยอยู่ในบ้านเช่า ขนาด 40 ตารางเมตร ค่าเช่าเดือนละ 700 หยวน หรือประมาณ 3,700 บาท ค่าน้ำค่าไฟ 70 หยวน หรือประมาณ 370 บาท ของใช้ภายในบ้านก็เรียบง่าย ชั้นล่างเป็นห้องครัวและห้องนอน ส่วนห้องใต้หลังคา ก็ใช้เก็บถังสแตนเลสที่ใช้ขายของ เมื่อ 30 กว่าปีก่อน สองสามีภรรยาย้ายจากเหอหนานมาหางานทำที่อู่ฮั่น ช่วงแรกยังชีพด้วยการขายผัก ต่อมาก็แยกกันทำการค้า ภรรยาขายของตุ๋นกับไส้กรอกย่าง เชียหยงอันขี่รถสามล้อไปขายน้ำหวานตามตรอกซอกซอย พอลูกค้ากินหมดแก้ว เขาก็ตักเติมให้อีกแก้ว เขาให้ลูกค้าทุกคนเติมฟรีมาตลอด และขายราคา2หยวนมาตลอด ร้านชานมที่หลากหลายมากขึ้น รวมทั้งร้านกาแฟที่เปิดกันมากขึ้น ส่งผลกระทบกับเซี่ยหยงอันพอสมควร นับวันก็ยิ่งขายของยากขึ้น ภรรยาเคยเกลี้ยกล่อมให้เขาขึ้นราคา เป็นแก้วละ3หยวน หรือประมาณ15บาท ภรรยาของเขาคิดว่าถ้าไม่ขึ้นราคา แล้วยังให้ปริมาณเท่าเดิม ทุกคนอาจจะคิดว่าน้ำของเขามีปัญหา แต่เชี่ยหยงอันก็ปฏิเสธ ลูกค้าของเขาส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ปกติออกมาเดินเล่นช่วงเย็น ก็จะซื้อน้ำกินแก้วหนึ่ง ทั้งคนแก่และเด็ก พอเดินจนเหนื่อย ก็จะมาหยุดพักแถวๆร้าน เขารู้สึกขอบคุณที่พวกเขาอุดหนุนกิจการมาตลอด แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่ทุกคนดื่มน้ำหวานของเขา เป็นการให้การยอมรับเขา เงินที่หาได้แต่ละเดือนก็แค่พอยังชีพ แต่ภายในใจของเขากลับรู้สึกสบายใจมาก ตอนปลายเดือนกรกฎาคม ตอนที่ลูกค้าประจำมาซื้อน้ำ ก็ถือโอกาสถ่ายรูปและโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต นึกไม่ถึงว่าความเรียบง่ายและความเพียรของเขาจะทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากประทับใจ จนติดอันดับ Hot Search หลังจากติดอันดับ Hot Search กิจการร้านน้ำก็ขายดีมาก มีชาวเน็ตหลายคนมาเช็คอิน ทุกคนต่างกดไลค์และชมว่าอร่อย ช่วง 2-3 วันนั้น คุณตาขายน้ำหวานดีใจมาก ยินดีให้ทุกคนดื่มน้ำได้ตามใจชอบ จ่าย2หยวน ดื่มได้จนอิ่ม ความจริงแล้วนี่เป็นเรื่องที่ดีมาก แต่นึกไม่ถึงว่าความประสงค์ร้ายของคนส่วนหนึ่ง กลับทำให้เรื่องราวเปลี่ยนไป มีคนคอมเมนต์ใต้คลิปของคุณตาขายน้ำ ตั้งคำถามว่าชายชราไม่ใส่หน้ากากและถุงมือ แถมยังขายถูกขนาดนี้ แสดงว่าวัตถุดิบต้องมีปัญหา หรือไม่ถูกสุขลักษณะแน่ๆ หลังจากนั้นก็มีคนเปิดเผยข้อมูลของคุณตาขายน้ำหวาน โดยบอกว่าภรรยาของเขาเก็บของเก่าไปขายเพื่อจุนเจือครอบครัว แล้วที่บ้านยังมีหลานอีกคนหนึ่ง ดังนั้นจึงมีคนมโนเป็นตุเป็นตาว่าเขาเป็นพ่อค้าใจดำที่อยากดัง ไม่มีใครให้พึ่งพาได้ ลูกหลานก็ไม่ใส่ใจ ถึงขั้นมีคนบอกว่าหลานของเขาเป็นออทิสติก เป็นคนพิการ ชายชรามีเพียงโทรศัพท์รุ่นเก่าที่เล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรคือเน็ตไอดอล จนกระทั่งหลานชายร้องไห้และวิ่งมาบอกว่า เพื่อนๆต่างบอกว่าเขาเป็นคนพิการ บอกว่าของที่คุณตาขายกินแล้วจะท้องเสีย ชายชราเห็นคอมเมนต์ด้านลบของทุกคน ก็รู้สึกเสียใจมาก ความจริงแล้ว ลูกชายสองคนของเขาแต่งงานแล้ว ปกติก็ดูแลเขาดีมาก หลานคนโตที่เป็นออทิสติกที่ชาวเน็ตพูดถึงกำลังเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย ครอบครัวนี้ใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไป และเรียบง่ายมาก ส่วนข้อสงสัยเรื่องสุขลักษณะ มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ที่บ้านของเขาโดยตรง และพบว่าห้องที่ใช้ทำน้ำหวาน เก็บกวาดอย่างสะอาดสะอ้าน จัดวางสิ่งของอย่างเป็นระเบียบ วัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นของจริง ไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสม เชียหยงอานบอกว่าที่เขาไปตั้งแผงขายก็เป็นเพราะอยากแบ่งเบาภาระการเงินของลูกๆ อีกข้อหนึ่งก็เพราะตัวเองอยู่ว่างๆไม่ได้ อยากทำอะไรเพื่อทุกคนบ้าง เมื่อเผชิญกับคำวิจารณ์ด้านลบ ลูกๆก็เกลี้ยกล่อมให้เขาเลิกขายน้ำ คนอื่นจะได้ไม่นินทาว่าร้าย คุณตาถูกบีบจนต้องยอมละทิ้งกิจการที่ทำมา 17 ปี เขียนข้อความแปะไว้ที่หน้าบ้านเช่าว่า รู้สึกท้อแท้และจะไปจากเมืองแห่งนี้ ที่ใช้ชีวิตมา 30 กว่าปี เขาบอกว่า
有万人都说你卫生不干净，我那心里呀，我插把刀样的。我好不卖，没办法了，我回老家。
เพียงชั่วพริบตา ชาวเน็ตจำนวนมากที่เห็นใจ ก็เริ่มปลอบใจเขา อยากให้เขาอยู่ที่อู่ฮั่นต่อไป ทุกคนบอกว่าสิ่งที่สกปรกไม่ใช่น้ำหวาน แต่เป็นจิตใจของคนจำนวนหนึ่ง ถึงแม้จะมีคำปลอบโยนจากชาวเน็ต แต่คุณตาก็ยังตัดสินใจว่าจะเลิกขายน้ำ และกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด พร้อมกับภรรยาที่สุขภาพไม่ดี พวกเราจินตนาการไม่ออกเลยว่าเคาะแป้นพิมพ์สร้างข่าวลือ แต่มันมีความหมายขนาดไหนสำหรับชายชราที่ทำการค้าเล็กๆ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ มีเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณตาขายน้ำหวานเปิดแผงขายน้ำ ถ้าสงสัยเรื่องสุขอนามัยของเขา ก็สามารถตรวจสอบของที่เขาขายได้ แต่การบูลลี่ทางไซเบอร์ในบางเรื่อง ก็เลยเถิดไปไกลมาก จริงๆแล้ว ทุกคนก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับพวกเรา เมื่อกี้เพิ่งจะแชร์เรื่องราวความสุขของตัวเองลงในอินเทอร์เน็ต แต่แล้วเพียงชั่วพริบตา เราขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวของหญิงสาวผมสีชมพู ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2022 นางสาวเจิ้งที่เกิดหลังปี 1995 นำจดหมายตอบรับของมหาวิทยาลัยที่เธอเพิ่งได้รับ ไปหาคุณปู่ที่อยู่บนเตียงคนไข้ เพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ให้คุณปู่ หญิงสาวบรรยายไว้ในโพสต์ของตัวเองว่า เธอเติบโตมาในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว แม่เสียชีวิตไปนานแล้ว คุณปู่ให้ความอบอุ่นกับเธอ เลี้ยงดูเธออย่างดีมาตั้งแต่เด็ก และสนับสนุนเธอ ตอนที่เธออยากไปเข้าค่ายศิลปะ แต่พ่อไม่ยอมให้ไป คุณปู่ยังมอบความรักให้เธอ เชื่อมั่นในตัวเธอ และเจียดเงินมาให้เธอ เป็นค่าลงทะเบียน ด้วยเหตุนี้ เธอจึงรู้สึกขอบคุณคุณปู่มาก แรงผลักดันที่ทำให้เธอสอบเข้าปริญญาโท ก็เพราะเธออยากให้คุณปู่ได้เห็นเธอเรียนปริญญาโท เพื่อทำให้คุณปู่รู้สึกภูมิใจ เธอโพสต์ภาพลงบนสื่อโซเชียล พร้อมกับข้อความที่อบอุ่น ก็เหมือนกับที่พวกเราบันทึกเรื่องราวชีวิตของตัวเอง และแชร์ให้ทุกคนรับรู้ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักในครอบครัว แต่เธอก็นึกไม่ถึงว่า ภาพอันแสนอบอุ่นนี้กลับถูกแอคปั่นขโมยไปใช้ มีการเผยแพร่และเขียนด่าทอ ด้วยความมุ่งร้าย แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ เรื่องที่แย่ที่สุดก็คือ มีคนลือว่าเป็นความรักต่างวัย บางคนก็หาว่าเธอเอาคุณปู่มาเรียกกระแส ในภายหลังนางสาวเจิ้งบอกกับสื่อว่า เธอก็ยอมผมกลับไปเป็นสีดำ เรื่องนี้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเธออย่างมหาศาล มีช่วงหนึ่ง ยังดีที่สุดท้ายแล้ว หญิงสาวผู้แข็งแกร่งคนนี้ ลุกขึ้นมาใช้วิธีการทางกฎหมาย เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง และมุ่งมั่นในการจัดการกับแอคปั่นและชาวเน็ตที่บูลลี่ใส่ร้ายเธอ เธอบอกว่าการต่อสู้ของฉันเพิ่งจะเริ่มต้น ยังมีเรื่องราวของหญิงบริการหมายเลข 8 ซึ่งเลวร้ายยิ่งกว่าเรื่องของนางสาวเจิ้ง ตอนต้นเดือนกรกฎาคมปี 2022 เฉาหยีหญิงสาวชาวอันฮุย มั่นกับแฟนหนุ่ม พวกเขาจัดพิธีมั่นกันแล้ว ในวันมั่นก็ถ่ายภาพไว้หลายภาพ เฉาหยีนำภาพในวันนั้นมาทำเป็นคลิปและโพสต์ลงใน TikTok เพื่อแชร์ช่วงเวลาแห่งความสุขของเธอ นี่เป็นเรื่องธรรมดามาก ทุกคนต่างก็เคยเห็นเนื้อหาทำนองนี้ ตามโซเชียลมีเดียกันอยู่แล้ว ในตอนแรก คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นคำอวยพรจากเพื่อนและญาติพี่น้อง แต่ในเวลาต่อมา เรื่องราวกลับเปลี่ยนไป มีคนมาคอมเมนต์ว่าเฉาหยีคือหญิงบริการหมายเลข 8 ที่คลับเฮาส์แห่งหนึ่ง พอรู้ข่าวว่าเธอมั่นก็รู้สึกเสียใจมาก หลังจากนั้นชาวเน็ตคนนี้ก็โพสต์คลิปใน account ของตัวเอง เป็นคลิปตอนที่เขาไปคลับเฮาส์เพื่อบอกเป็นนัยว่าตนเองเคยได้รับบริการพิเศษมาก หญิงบริการหมายเลข 8 หรือก็คือเฉาหยีเพียงชั่วพริบตา ชาวเน็ตที่คิดไม่ดีก็มารุมกันที่ account ของเฉาหยีราวกับฝูงแมลงวัน พวกเขาเข้ามารุมคอมเมนต์ มโนกันเป็นตุเป็นตะ มีทั้งเรื่องค่าบริการ 998 แถมยังหัวเราะเยาะคู่มั่นของเฉาหยีว่าเป็นคนซื่อ ยอมรับอดีตของคนรักได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ การสร้างข่าวลือด้วยคำว่า ฉันเคยเจอ ฉันก็เคยเจอ คนพื้นที่ต่างก็รู้จักหมายเลข 8 หรืออะไรทำนองนี้ ก็ยังมีคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ในตอนแรกเฉาหยียืนกรานว่าคนที่บริสุทธิ์ใจถึงแม้จะไม่ได้ออกมาพูดว่าบริสุทธิ์ แต่การกระทำจะช่วยพิสูจน์ทุกอย่างเอง แล้วเธอก็ไม่คิดจะใส่ใจคนไม่ดีเหล่านั้น แต่เพียงไม่นาน หญิงขายบริการหมายเลข 8 ก็กลายเป็นกระแส เฉาอวี๋จึงจำเป็นต้องออกมาแก้ต่าง เธออดทนอดกลั้นและโพสต์ประวัติการจ่ายเงินประกันสังคมของตัวเอง เพื่อยืนยันว่าตัวเองเป็นนักบัญชีในบริษัทเอกชน ไม่ใช่อย่างที่ลือกันในอินเทอร์เน็ต แต่ที่น่าเศร้าก็คือ ในโลกอินเทอร์เน็ต ฝ่ายที่ออกมาแก้ต่าง มักจะล้างมลทินไม่ได้ สาดโคลนเป็นเรื่องง่าย แต่พอจะล้างโคลนกลับเป็นเรื่องยาก ประวัติการจ่ายเงินประกันสังคมเหล่านี้ นอกจากจะไม่สามารถช่วยล้างมลทินให้เฉาอวี๋ได้แล้ว ยังทำให้เธอโดนบูลลี่หนักกว่าเดิมด้วย ที่น่าโมโหก็คือ มีคนคอมเมนต์ว่า ถ้าเธอไม่ได้ทำผิด แล้วทำไมต้องแก้ตัวด้วย เป็นตรรกะที่โหดร้ายมากจริงๆ เฉาอวี๋กับคู่หมั้นรู้สึกกดดันกับเรื่องนี้มาก คงพอจะนึกออกว่า แม้แต่ในที่ทำงานของเธอ หรือตอนที่เธอเดินอยู่บนถนน ก็มักจะมีคนซุบซิบและหันมามอง เฉาอวี๋ร้องไห้เสียใจอยู่หลายครั้ง เธอไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด หลังจากครุ่นคิดได้ระยะหนึ่ง เฉาอวี๋ก็ตัดสินใจแจ้งความ พร้อมทั้งโพสต์รูปใบแจ้งความลงในอินเทอร์เน็ต ในตอนนั้น คนที่เคยใส่ร้ายเธอต่างก็ตื่นตระหนก และรีบบอกว่าก็แค่ล้อเล่นขำๆ และเพียงเพราะการล้อเล่นขำๆ ก็ก่อให้เกิดกรณีตัวอย่างของการบูลลี่ทางไซเบอร์ ซึ่งเราคงต้องพูดถึง กรณีที่หญิงสาวไปรับพัสดุ และถูกกล่าวหาว่านอกใจ เราเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองไปชมกันได้นะคะ เป็นเรื่องของนางสาวอูที่พักอยู่ในหางโจว ตอนที่เธอไปรับพัสดุที่จุดรับของ ในหลาง เจ้าของร้านสะดวกซื้อแถวนั้น ถ่ายคลิปตอนที่เธอพูดคุยกับชายหนุ่มพนักงานส่งของเอาไว้ แล้วในหลางก็ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนที่ชื่อนายเหอดู ทั้งสองคนคุยกันขำขัน และแต่งเรื่องว่าสาวสวยขี้เหงา นอกใจไปคุยกับคนส่งของ ในภายหลัง นางสาวอูจึงยื่นฟ้องคดีอาญาด้วยความโกรธ ในข้อหาหมิ่นประมาท เพื่อเอาเรื่องกับนายหลางและนายเหอ ในวันที่ 30 เมษายน ปี 2021 ศาลประชาชนเมืองหางโจว ตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาหมิ่นประมาท ลงโทษจำเลยนายหลางและนายเหอ ให้จำคุกเป็นเวลา 1 ปี และคุมประพฤติ 2 ปี ดิฉันรู้สึกชื่นชมกับการเผชิญหน้าและรับมือกับการโดนบูลลี่ของทุกคนที่เรากล่าวถึงไปข้างต้น ทั้งนางสาวเจิ้ง เฉาหยี และนางสาวอู แต่ที่น่าเสียดายที่ไม่ใช่ว่าผู้เคราะห์ร้ายทุกคนจะสามารถเอาตัวรอดแบบพวกเธอได้ เมื่อพูดถึงประเด็นนี้ หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงคลิปที่เราเคยเล่าไว้ เกี่ยวกับเรื่องราวของหลิวเฉียโจว ต้องเผชิญกับความเย็นชาของพ่อแม่แท้ๆ เผชิญกับคำสาปแช่งมากมาย เดิมทีเขาก็เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว สุดท้ายจึงทนไม่ไหว หลังจากเขาจากไปแล้ว ก็เคยมีคนคิดทบทวนเรื่องราวเช่นกัน แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์ด่าทอเขา กลับคิดว่าตัวเองก็แค่ถูกสื่อใจร้ายชักจูงไปเท่านั้น คิดว่าหลิวเฉียโจวเปราะบางเกินไป หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ส่วนสื่อที่รายงานข่าวเท็จในตอนแรก จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ขอโทษ แค่ลบข่าวที่เกี่ยวข้องทิ้ง ผู้คนต่างบอกว่า อินเทอร์เน็ตไม่มีความทรงจำ หลิวเฉียโจวจากไปได้ไม่ถึง 3 เดือน ก็มีชีวิตของผู้บริสุทธิ์อีกหนึ่งชีวิต ที่ถูกทำลายจากการบูลลี่ทางไซเบอร์ ในเดือนเมษายนปี 2022 เกิดโรคระบาดในเซี่ยงไฮ้ ในวันที่ 4 เมษายน account ทางการที่ชื่อ จีเหลียงในเซี่ยงไฮ้ ได้แชร์โพสต์ในเวยปัวเป็นเรื่องราวอบอุ่นที่เกิดขึ้นจริง หญิงสาวที่ชื่อโจซัว พักอยู่ในเขตหงเข่าส่วนพ่อของเธอพักอยู่ในเขตชิงผู่พ่ออายุมากแล้ว เดินเหินไม่สะดวก จึงได้แต่กินข้าวเปล่าอยู่ในบ้าน โจซัวรู้สึกร้อนใจ รีบทำอาหารหลายอย่างเพื่อส่งไปให้พ่อ และยังมีอาหารแห้งอีกจำนวนหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือ จากหงเขาไปชิงผู่ มีระยะทาง 27 กิโลเมตร และมีถนนหลายสายก็ถูกล็อกดาวน์ ถึงแม้จะยอมจ่ายค่าส่งเพิ่มจากเดิมอีก 100 หยวน หรือประมาณ 530 บาท แต่ก็ยังไม่มีใครกดรับคำสั่ง ภายใต้สถานการณ์เร่งด่วน เธอจึงขอความช่วยเหลือจากคนส่งของในแอปสั่งอาหารชื่อติงตงใหม่ใช่ที่เคยมาส่งอาหารให้เธอ คนส่งของก็ใจดีมาก และตอบตกลงทันที ระยะทางที่เคยใช้เวลา 2 ชั่วโมง แต่เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด คนส่งต้องขี่มอเตอร์ไซค์ต่อเนื่องนานถึง 4 ชั่วโมง เขาออกเดินทางตอน 1 ทุ่ม 15 นาที กว่าจะไปถึงเขตที่พักของพ่อโจซัว ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้ว หลังจากส่งของเสร็จ เขาก็แทบหมดแรง ขับรถมา 4 ชั่วโมงกว่าแล้ว เขาจึงเข้าพักในโรงแรมแถวนั้น โจซัวรู้สึกขอบคุณเขามาก เธอยืนยันว่าจะให้ค่าตอบแทนกับคนส่ง แต่เขาก็ยืนยันว่าจะไม่รับ สุดท้าย เธอจึงเติมเงินโทรศัพท์ให้คนส่งจำนวน 200 หยวน หรือประมาณ 1,055 บาท ถือว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจของเขา พอเรื่องนี้ถูกโพสต์ลงในเวยปัว ชาวเน็ตหลายคนก็รู้สึกประทับใจ และชื่นชมคนส่งของว่าเป็นฮีโร่ แอปติงตงใหม่ใช่ที่เขาทำงานอยู่ ก็มอบรางวัลพลเมืองฮีโร่ให้เขา และให้รางวัลเขาอีก 2,000 หยวน หรือประมาณ 1,559 บาท คนส่งของทำความดี โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่คนทำดีก็ย่อมได้ดี เรื่องราวมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดจบที่สวยงาม แต่พอเรื่องนี้โด่งดังขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวก็กลับดำเนินไปในทิศทางที่ยากจะเข้าใจได้ เพียงแค่1วันให้หลัง ในวันที่ 5 เมษายน ลูกค้าอย่างโจซัวก็โดนบูลลี่ทางไซเบอร์ พวกเขาคิดว่าคนส่งของทุ่มเทกายใจขนาดนี้ แต่โจซัวกลับให้เงินเขาแค่ 200 มีคอมเมนต์ว่า ถึงแม้ฉันจะจน แต่อย่างน้อยฉันก็จะให้ 500 แม้แต่ฉันที่เป็นนักศึกษาก็ยังคิดว่า200น้อยเกินไป อย่างต่ำต้อง500ถึงขั้นมีคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าชาวเซี่ยงไฮ้ฉลาดแกมโกง ชาวเซี่ยงไฮ้เลือกปฏิบัติกับคนต่างถิ่น เธอพยายามอธิบายว่าก่อนที่คนส่งของจะออกเดินทาง เธอโอนเงินให้เขาไปก่อนแล้ว200แล้วเธอเองก็นึกไม่ถึงว่าต้องใช้เวลาถึง4ชั่วโมงในการส่งของ ก่อนหน้านี้ที่เราเล่าไปว่า คนส่งของเข้าพักในโรงแรมแถวนั้น ชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่าขับรถไปตั้งหลายชั่วโมง แล้วยังต้องจ่ายค่าโรงแรมอีก สุดท้ายก็ใช้เงินแค่200ตบหัวคนต่างถิ่น แต่ความจริงแล้วโรงแรมแห่งนั้นมีความร่วมมือกับแอปติงตงใหม่ใช่อยู่แล้ว จึงไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โจซัวยังเคยบอกว่าจะส่งป้ายเชิดชูไปให้คนส่งของ เลี้ยงข้าวเขา และกล่าวขอบคุณต่อหน้า แล้วคำขอบคุณที่เธอมอบให้เขา ก็ไม่น่าจะถูกวัดค่ากับแค่เรื่องเงิน อีกอย่าง เธอเองก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร ก่อนหน้านี้ก็หางานทำไม่ได้เลย และยังมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอีก แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าเบอร์โทรของคนส่งของ เป็นเบอร์บริษัทหรือเบอร์ส่วนตัว ด้วยปัจจัยหลายๆ อย่าง เธอจึงทำแค่เติมเงินโทรศัพท์ให้200 แต่อย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกขอบคุณคนส่งของคนนี้มากจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่อย่างที่ชาวเน็ตพูดกันว่า ใช้เงิน200ตบหัวคนต่างถิ่น เจ้าของโพสต์ในเวยปัวโพสต์ข้อความชี้แจงลงในอินเทอร์เน็ต แต่น่าเสียดายที่คำชี้แจงนี้ กลับถูกกลืนหายไปในกระแสโลกไซเบอร์ เหมือนกับคำชี้แจงของเจ้าของเรื่องคนอื่นๆ ในเรื่องราวที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้ ในวันที่ 6 เมษายน มีข่าวน่าสลดใจรายงานว่า โจซัวทนการบูลลี่ทางไซเบอร์ไม่ไหว จนกระโดดตึกและเสียชีวิต เหลือไว้เพียงลูกน้อยที่ยังไม่รู้เรื่อง และพ่อแก่ๆที่แทบจะดูแลตัวเองไม่ได้ เมื่อย้อนนึกถึงเรื่องของผู้เคราะห์ร้าย ก็ชวนให้โมโหจริงๆ ดิฉันคิดว่าคงมีผู้ชมหลายคนที่รู้สึกเช่นเดียวกัน แล้วพวกเราควรจะประณามนักเลงคีย์บอร์ดเหล่านี้มากแค่ไหน ควรทำยังไงกับคนที่ก่อเรื่อง แล้วแถว่าตัวเองไม่ผิด แล้วกับสื่อล่ะ เราควรจะตอบสนองยังไง มีคนบอกว่าก็ให้พวกเขาโดนบูลลี่ดูบ้างสิ แต่นี่เป็นทางออกเดียวจริงๆหรอ ในวันที่ 20 สิงหาคมปี 2018 ตอนทุ่มครึ่ง แพทย์หญิงอานและนายเฉียวสามี พาลูกสาวไปว่ายน้ำที่โรงแรมแถวบ้าน แพทย์หญิงอันอายุ 36 ปี เป็นกุมารแพทย์ในเมืองเต๋อหยาง นายเฉียวเป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยม.ปลาย ทั้งสองคนแต่งงานกันมา 9 ปีแล้ว ความสัมพันธ์ดำเนินไปด้วยดี นายเฉาเป็นทหารผ่านศึก เมื่อก่อนไม่ค่อยได้อยู่กับลูกและภรรยา เคยสร้างผลงานในกองทัพมา2 ครั้ง และยังร่วมกู้ภัยในเหตุแผ่นดินไหวเว่นชวนด้วย ตอนนี้ย้ายมารับตำแหน่งที่สำนักงานในเมืองเต๋อหยางแล้ว ขณะนั้นลูกสาวของพวกเขาอายุ5 ขวบ เป็นเด็กดี น่ารักน่าชัง ปกติครอบครัวของพวกเขาจะชอบไปว่ายน้ำที่โรงแรมแห่งนี้ สระว่ายน้ำในช่วงฤดูร้อน มีผู้มาใช้บริการอย่างครึกครื้น ขณะที่แพทย์หญิงอานกำลังว่ายน้ำอยู่ ก็ไปปะทะกับเด็กชายหลี่วัย 13 ปี หรืออาจจะพูดอีกในหนึ่งก็คือ เด็กชายจับก้นแพทย์หญิงอาน แพทย์หญิงอานหันไปมองเขาแวบหนึ่ง แล้วก็ว่ายน้ำต่อ ในขณะนั้นนายเฉาที่นั่งอยู่บนฝั่งมองเห็นเด็กชายพ่นน้ำลายไปทางศีรษะของภรรยาที่กำลังว่ายน้ำไปด้านหน้านายเฉารู้สึกว่าเด็กชายดูหมิ่นภรรยา จึงกระโดดลงไปในน้ำ เด็กชายแสดงท่าทางอ่อนน้อม แต่พอกลับขึ้นฝั่งก็รีบโทรศัพท์หาแม่ บอกว่าตัวเองโดนตบ พอนางฉางแม่ของเด็กชายได้รับโทรศัพท์ของลูกชาย ก็รีบพาญาติผู้หญิงอีก2 คนไปที่สระน้ำ ดักรอแพทย์หญิงอานที่กำลังจะไปอาบน้ำ พนักงานโรงแรมก็รีบแจ้งความ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ นายเฉาก็พูดถึงสาเหตุที่เขาตบเด็กชาย เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเด็กชายหลี่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แล้วเขาก็ทำเกินเหตุไปจริงๆ เขากล่าวขอโทษเด็กชายหลี่ ทั้งสองครอบครัวไปที่สถานีตำรวจ ตำรวจช่วยไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายยอมความ นายเฉาจำได้ว่าคืนวันนั้นที่สถานีตำรวจ ตำรวจสอบถามข้อมูลต่างๆ เช่น ที่ทำงานของเขากับแพทย์หญิงอาน และที่อยู่เป็นต้น ตอนแรกเขาคิดว่าเรื่องคงจะจบลงแค่นี้ นึกไม่ถึงว่าวันต่อมา นางฉาง แม่ของเด็กชายและญาติญาติจะแห่กันไปถึงที่ทำงานของนายเฉา ขอให้หัวหน้าสำนักงาน ไล่นายเฉาออกจากราชการ ตอนบ่าย พวกเขาก็ไปที่โรงพยาบาลที่แพทย์หญิงอานทำงานอยู่ และเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลว่า แพทย์หญิงอานเป็นหมาป่าในคราบลูกแกะ คนแบบนี้จะเป็นกุมารแพทย์ได้ยังไง คืนวันนั้น พวกเขานำคลิปจากกล้องวงจรปิดของสระว่ายน้ำมาตัดต่อและโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยข้อมูลของแพทย์หญิงอานและสามี ทั้งที่อยู่ ชื่อนามสกุล สถานที่ทำงาน เบอร์โทรติดต่อ ภาพถ่ายติดบัตร ข้อมูลเหล่านี้ถูกเผยแพร่ไปทั่ว ทั้งในกลุ่มแชท QQ กระทู้และเว็บบอร์ดต่างๆ รวมทั้งในเวยปัว แน่นอนว่าย่อมมีแรงขับเคลื่อนจากสื่อด้วย จนทำให้แพทย์หญิงอานและนายเฉียว ถูกชาวเน็ตรุมด่าอย่างโกรธเคือง ในกลุ่มแชทต่างๆ ช่วงหลายวันนั้น แพทย์หญิงอานและสามี พูดคุยถึงเรื่องนี้กันตลอด คิดหาวิธีต่างๆ นานา เพื่อให้กระแสเบาบางลง พอไปแจ้งความกับตำรวจ ตำรวจก็บอกว่าจัดการไม่ได้ พอให้ตัวแทนติดต่อหานางฉางเพื่อเจรจา ฝ่ายนั้นก็ไม่นัดเวลาสักที หลังจากสอบถามเพื่อนที่เป็นทนายแล้ว ก็คิดว่าจะชี้แจงผ่านสื่อ เมื่อเผชิญกับคำก่นด่านับไม่ถ้วน แพทย์หญิงอานก็รู้สึกหมดแรง ในวันที่ 25 สิงหาคม เธอส่งข้อความสุดท้ายบอกลาคนในครอบครัว และส่งข้อความหานายตำรวจจาง ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทว่า นายตำรวจจาง ฉันขอโทษ ฉันทำผิดเอง ฉันขอรับผิดชอบเรื่องทั้งหมด หนึ่งชีวิตและกับบาดแผลทางจิตใจ น่าจะเพียงพอแล้ว จากนั้นเธอก็ขับรถออกจากบ้านไปที่สี่แยกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างออกไป 34 กิโลเมตร นายเฉียวที่ได้รับข้อความสุดท้ายของภรรยา ก็รู้สึกแปลกใจ รีบไปตามหาภรรยา ตอนที่พบตัวภรรยา แพทย์หญิงอานหมดสติแล้ว และสุดท้ายก็ช่วยชีวิตไว้ไม่ทัน หลังจากข่าวการเสียชีวิตของแพทย์หญิงอานแพร่ออกไป กระแสคำวิจารณ์ก็เปลี่ยนทิศทางทันที ไฟลุกโหมไปทางนางฉางและเด็กชายหลี่ จะได้รับพัสดุที่ส่งมาจากที่ต่างๆทั่วประเทศ ด้านในเป็นพวงหรีดหรือป้ายไว้อาลัย ตอนที่มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ที่โรงพยาบาล แพทย์หญิงจาง เพื่อนร่วมงานของแพทย์หญิงอานเล่าว่า ตอนนั้นเด็กชายหลี่ลูบก้นแพทย์หญิงอาน เพราะฉะนั้นนอกจากเด็กชายหลี่จะเป็นผู้ร้ายทำร้ายคนอื่นแล้ว ยังมีความผิดในข้อหาลวนลามด้วย เด็กชายหลี่ไม่กล้าไปเรียนหนังสือ แม้แต่ตอนเดินอยู่ริมถนนก็ยังมีคนจำได้ แล้วก็ถูกดูด่า แต่ถึงแม้จะอยู่ในบ้าน พอเล่นอินเทอร์เน็ต คำด่าทอและคำสาปแช่ง ก็ยังคงพุ่งเข้ามาหาทางออนไลน์อยู่ดี ส่งผลให้ครอบครัวของนางฉางไม่เป็นสุข นอกจากข้อกล่าวหาจากคำวิจารณ์แล้ว ครอบครัวของนางฉางยังต้องเผชิญกับการพิพากษาทางกฎหมายด้วย ในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2019 ศาลรับพิจารณาคดีนี้ในข้อกล่าวหา ดูหมิ่นและละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ในวันที่ 6 สิงหาคม ปี 2021 ศาลทำการพิจารณาคดีโดยเปิดเผย ศาลพิพากษาลงโทษนางฉาง โดยให้จำคุกเป็นเวลา 1 ปี 6 เดือน ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีก 2 คนก็ได้รับโทษเช่นกัน ตอนที่ประกาศคำพิพากษา คดีที่ผ่านเลยมา 3 ปีแล้วคดีนี้ก็กลับมาสู่สายตาของผู้คนอีกครั้ง นางฉางและเด็กชายหลี่ลูกชาย จึงถูกกระแสวิจารณ์อีกครั้ง ดิฉันคิดว่าตอนที่พวกเขาตัดสินใจตัดต่อคลิป โพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตนำข้อมูลส่วนตัวของแพทย์หญิงอานและสามีมาเปิดเผยในอินเทอร์เน็ต ตอนนั้นพวกเขาคงนึกไม่ถึงว่าจะมีคนที่ต้องแลกชีวิตกับเรื่องนี้ และยิ่งนึกไม่ถึงไปอีกว่าสุดท้ายแล้วกระแสบูลลี่จะตีย้อนกลับมาหาตัวเอง เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับตอนนี้ดิฉันคิดว่าวิธีการรับมือกับการบูลลี่ทางไซเบอร์คงต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองเริ่มต้นจากตัวบุคคลควรจะไตร่ตรองปัญหาด้วยตัวเองแยกแยะข้อมูลของสื่อให้ได้ระมัดระวังคำพูดและการกระทำที่มีต่อเรื่องสาธารณะ ขณะเดียวกันก็ต้องสอนลูกหลานให้ฝึกไตร่ตรองด้วยตัวเองควรเลือกกรองและแยกแยะข้อมูลอย่างไร แล้วทุกคนคิดยังไงหรือมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการบูลลี่ทางไซเบอร์กันบ้างคะ ทุกคนคิดว่าพวกเราจะยับยั้งไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมที่คล้ายคลึงกันได้ยังไงบ้างจะช้าล้างสิ่งสกปรกบนเครือข่ายออนไลน์ได้ยังไงบ้างเขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนระมัดระวังดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ